พาไปเทรด อี พี นี้มีสคริปต์ตัวใหม่จากทาง CapitalBear มาให้ลองกันอีกแล้วครับ เพราะสคริปต์ตัวนี้ทาง CapitalBear เขาเคลมมาครับผมว่าสัญญาณผิดน้อยมาก วิธีรับก็ไม่ยากครับผมไม่จำเป็นจะต้องสมัครใหม่ และสิทธิพิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีโบนัสดีๆมาแจกให้ด้วยครับ สาม ครับ สอง หนึ่ง ครับ win สวยงามครับใช้งานได้นะ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAM BKK ครับผมพาไปเทรด อี พี นี้มีสคริปต์ตัวใหม่จากทาง CapitalBear มาให้ลองกันอีกแล้วครับ มีสคริปต์ออกใหม่ให้ลองกันเรื่อยๆเลยนะฮะเผื่อใครนะหาระบบเทรดหรือว่าสคริปต์หลายๆตัวเนี่ยมาประยุกต์ใช้งานร่วมกันเนี่ยมองแล้วว่าสคริปต์เทรดจาก CapitalBear ตัวเนี้ยใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับ เพราะสคริปต์ตัวนี้ทาง CapitalBear เขาเคลมมาครับผมว่าสัญญาณผิดน้อยมาก มันจะน้อยจริงไหมครับ เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราไปลองทดสอบให้ทุกคนดูกันครับกับสคริปต์ที่มีชื่อว่า Simple Reversal ครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปวันนี้ไม่ได้ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์เครื่องมือและวิธีการใช้งานเจ้าตัวสคริปต์นี้เท่านั้นนะครับการลงทุนในตลาด BinaryOption มีความเสี่ยงสูงมากครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับถ้าใครยังไม่มีสคริปต์ตัวนี้และอยากได้ลองไปใช้งาน วิธีรับก็ไม่ยากครับผมไม่จำเป็นจะต้องสมัครใหม่เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยก็ขอรับสคริปต์ตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้ครับเพียงเติมเงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และส่งข้อมูลไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อขอรับสคริปต์ฟรีระบบจะส่งสคริปต์และอีบุ๊กให้เราทางอีเมลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับกดคลิกลิงก์ขอรับสคริปต์ใต้คลิปนี้ได้เลยและสิทธิพิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีโบนัสดีๆมาแจกให้ด้วยครับใช้ได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เลยโบนัสเติมเงินสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเงิน หนึ่งร้อย เหรียญได้รับโบนัสไปเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมเงิน ห้าสิบ เหรียญได้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเงิน ยี่สิบ เหรียญได้โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงกรอกรหัสลับนี้ ซี เอ เอ็ม บี เค เค ห้าร้อย ครับเท่านี้ทุกคนก็จะได้รับโบนัสตรงนี้ไปช่วยทุกคนเทรดได้เลยครับแถมโบนัสตรงนี้ถอนได้ด้วยนะแต่เพียงแค่ว่าทุกคนต้องทำ turnover เนี่ยให้ครบเท่านั้นเองครับหรือจะกดยกเลิกก่อนที่จะทำ turnover ให้ครบเนี่ยก็ได้เหมือนกันเขาไม่ได้บังคับให้เราทำ turnover นะครับกดยกเลิกได้เลยและตอนนี้ผมก็ได้รับสคริปต์เจ้าตัว Simple Reversal มาเรียบร้อยแล้วครับก็ทำการติดตั้งไปง่ายๆแบบนี้เลย Copy สคริปต์ไปที่ตัวชี้วัดไปที่คำว่าสคริปต์กดเพิ่มด้วยตัวเองกดลบทั้งหมดก่อนแล้วก็กด Ctrl V วางไปกดบันทึกครับกลับมาที่ตัวชี้วัดต่อไปที่คำว่าสคริปต์เจอคำว่า Simple Reversal Point ครับผมกดเข้าไปกดสมัครใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับเท่าที่คนเห็นเลยเจ้าตัวสคริปต์ตัวนี้จะมีจุดแดงๆแบบนี้เกิดขึ้นครับในฝั่งข้างบนและก็จุดเขียวๆแบบนี้ด้านล่างเกิดขึ้นครับวิธีการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้นิดนึงครับแต่ผมจะช่วยสอนตรงนี้ให้ทุกคนดูเข้าใจง่ายๆนะครับการใช้งานเนี่ยจะไม่สามารถใช้คู่กับ indicator ได้ครับผมลองทดสอบให้ดูแล้วมันใช้คู่ร่วมกับแนวรับแนวต้านเนี่ยได้ดีกว่าครับเออในฝั่งขา buy เนี่ยจะต้องเกิดลูกศรสีเขียวขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับและเราจะถึงทำการกด buy ขึ้นไปได้และเราก็ต้องดูแนวรับก่อนหน้าด้วยแนวรับก่อนหน้าอยู่ตรงไหนครับผมนี่มาดูกันแนวรับก่อนหน้าอยู่บริเวณนี้ครับผมนี่ที่ก่อนหน้านี้มันก็เกิดจุดมาแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วมันไม่สามารถผ่านไปได้นะครับพอเกิดแบบนี้ขึ้นมาเราดูแนวรับเสร็จแล้วและล่าสุดเนี่ยเกิดลูกศรขึ้นบริเวณนี้นะครับแล้วเราจะต้องกดในแท่งเทียนถัดไปได้เลยแต่เพื่อเป็นการ confirm เกิดจุดสีเขียวนี้เกิดขึ้นแท่งเทียนนี้ปิดจบเหนือแนวรับแบบนี้เรากด buy ขึ้นไป กำไรได้เลยครับ จะเดินเงินหรือไม่เดินเงินก็ได้ อันนี้ต้องกลับไป backtest เพิ่มเติมครับ ในโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเดินเงินเพื่อมีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง หรือตรงนี้อีกหนึ่งวิธีในฝั่งขา buy ก็คือตรงนี้เราหาแนวรับไม่เจออยู่แล้วครับก่อนหน้านี้เราจะเจอก็แค่แท่งเทียนก่อนหน้าที่เราสามารถใช้เป็นตัวช่วยเราได้ มีจุดสีเขียวเกิดขึ้นใต้แท่งเทียนแบบนี้ ก่อนหน้านี้หาแนวรับไม่เจอ ดูแท่งเทียนของเราเนี่ยมีการปิดราคาเนี่ยที่อยู่เหนือแท่งเทียนก่อนหน้าครับผม ถ้าปิดเหนือแบบนี้เราสามารถกด buy ในแท่งถัดไปได้เลย จะเห็นตัวอย่างจากก่อนหน้าเห็นไหมครับผมเหมือนกัน เมื่อมีจุดสีเขียวเกิดขึ้นนะผมแท่งเทียนเนี่ยกลืนกินแท่งสีแดงก่อนหน้าไปแล้วกด buy ไว้ได้เลย แต่อาจจะต้องทบเงินในแท่งที่ หนึ่ง แพ้ไปแท่งที่ สอง ทบเงินก็กำไรกลับมานั่นเองนะครับผมอาจจะต้องใช้การทบเงินเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับโดยฝั่งขา buy ถ้าเราใช้ สองเทคนิคแบบนี้มาควบคู่กันจะทำกำไรให้กับเราได้ค่อนข้างดีเลยและสัญญาณก็จะผิดน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าสัญญาณมาน้อยมากไปดูฝั่งขา sell กันฝั่งขา sell คล้ายๆกันเลยครับตรงนี้ฝั่งขา sell ทุกคนจะเห็นได้ว่ามีจุดสีแดงเกิดขึ้นด้านบนแบบนี้ และแท่งเทียนเนี่ยก็กลืนกินแท่งก่อนหน้านะผมกลืนกินเนื้อเทียนนะไม่ได้กลืนกินไส้เทียนนะครับกลืนกินเนื้อเทียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอกลืนกินเสร็จแล้วเราก็กด sell ในแท่งถัดมาได้เลยเราก็จะสามารถทำกำไรไปได้ครับและถ้าไปใช้งานบริเวณแนวรับแนวต้านล่ะทุกคนก็จะเห็นนะว่าแท่งเทียนแท่งนี้จุดสีแดงเนี่ยเกิดขึ้นมาบริเวณแท่งนี้นะครับแต่เราก็ต้องไปดูบริเวณแนวรับแนวต้านกันก่อนแนวรับแนวต้านก่อนหน้าอยู่ตรงไหนอยู่ประมาณนี้ครับคือให้เราดูเนี่ยว่ามันเป็นโซนๆแถวๆนั้นนะครับคือชุดนี้ครับผมคือแนวต้านเนี่ยเราตีเป็นบริเวณไส้ก็ได้ครับหรือจะเนื้อเทียนก็ได้ขออย่างน้อยๆเนี่ยให้มันอยู่ในโซนโซนนี้ครับผมเห็นไหมโซนที่มันไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ มีตรงนี้มีการขึ้นไปแล้วมันก็ลงมานี่ก็ขึ้นไป test อีกทีนึงแต่มันขึ้นไม่ไหวจริงๆมันก็กลับลงมานั่นเองครับหรือว่าจะตีถ้าแบบชัวร์ๆเลยก็ตีขึ้นบนนี้เลยสูงสุดตรงนี้เห็นไหมขึ้นมาแล้วก็ลงมาแบบนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่า sell บริเวณนี้เราก็จะได้เปรียบกว่าเพราะว่า sell บริเวณแนวต้านและถ้าแท่งเทียนอาจจะไม่ได้กลืนกินแท่งก่อนหน้าเท่าไหร่แต่ว่ามันอยู่บริเวณแนวต้านนะครับผมซึ่งกราฟไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้แล้วกด sell ลงมาก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าเหมือนกันนั่นเองนะครับอย่างตรงนี้นะทุกคนจะเห็นว่าไม่เข้าเงื่อนไขเลยเราก็เลยจะไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับลูกศรสีแดงเกิดขึ้นแต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้มีแนวต้านก่อนหน้าเลยนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นปกติเลยและแท่งเทียนก็ไม่ได้กลืนกินเนื้อเทียนตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันเกิด gap ตรงนี้ขึ้นมานะครับปกติการกลืนกินเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ครับผมเห็นไหมทุกคนปิดแบบนี้แล้วกลืนกินลงมาแบบนี้แบบนี้คือไม่ใช่นะครับผมกลืนกินแบบนี้คือเราสามารถกด sell ลงมาต่อได้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีผิดอยู่บ้างแม้ว่าจะน้อยก็ตามครับอย่างตรงนี้เนาะแท่งเทียนกลืนกินจริงครับเกิดสัญลักษณ์จุดสีแดงเกิดขึ้นแต่ว่าแท่งถัดมาพอเรากด sell ลงมาเนี่ยไม่สามารถชนะได้เลยนั่นเองถ้าทบเงินก็อาจจะแพ้ครบการทบเงินของเราเลยทั้งหมดสามครั้งนั่นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนแล้วก็จัดการเงินทุนของตัวเองด้วยนะครับหลังจากที่ทุกคนรู้วิธีการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทรดจริงๆกันดีกว่าครับว่าสคริปต์ตัวนี้มันจะผิดน้อยอย่างที่เขาว่าจริงไหมเพราะเท่าที่ดูแล้วมันก็ยังมีผิดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตอนถูกเนี่ยมันก็เยอะแต่ก่อนจะไปดูเดือนนี้ CapitalBear เขามีกิจกรรม Trade to Win แจกทริปฮ่องกงสามวันสองคืนสูงสุดมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทเงื่อนไขกิจกรรมก็คือเป็นผู้เทรดที่มียอดเงินสะสมสูงสุดภายในวันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนนี้ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยืนยันเพื่อรับรางวัลภายในวันที่สิบกรกฎาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนอกจากแจกสคริปต์ฟรีตัวใหม่ล่าสุดแล้วยังมีลุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีอีกด้วยโหสุดยอดไปเลยนะผม CapitalBear เนี่ยเดี๋ยวไปลองเทรดกันดูดีกว่าครับโอเคครับหลังจากที่ผมนั่งอยู่มันมีข่าวเกิดขึ้นนะ พี เอ็ม ไอ นะก็กราฟพุ่งขึ้นไปแบบรุนแรงมากนะฮะตอนนี้แต่ผมขอทำการเติมเงินก่อนละกันโชคดีนะดูก่อนว่าไม่ได้เทรดตอนข่าวออกนะฮะไปกดเงินฝากครับผมเราจะรับโบนัสกันผมจะเติมเงินไปทั้งหมด สามพันหกร้อย บาทครับก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเหรียญเนาะแล้วจะใช้โค้ดโปรโมชั่น ซี เอ เอ็ม บี เค เค ห้าร้อย ครับกดนำไปใช้ครับดูซิว่าเราจะได้โบนัสเท่าไหร่โบนัสอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมอยากรับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องเติมทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทโอเคจัดไปได้รับโบนัสมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทว้าวกดไปครับผมใช้โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกรอกเลขที่บัญชีธนาคารไปกดทำการชำระครับสแกนจ่ายก่อนเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับที่เราเติมเงินไปเนี่ยก็จะเติมแค่ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทนะแล้วเราก็จะได้รับโบนัสกลับมาเลยครับไปดูกันว่าได้รับโบนัสหรือยังว้าวได้รับโบนัสมาแล้วผมตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ บาทครับโบนัสเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นแท็บโบนัสตรงนี้ถ้าใครไม่อยากใช้โบนัสแล้วกดยกเลิกโบนัสตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ไปทำการเริ่มเทรดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวหาจุดเข้าก่อนนะครับโอเคทุกคนผมจะทำการดูแค่สี่ตัวพอนะครับเพราะว่าจะต้องทำการวิเคราะห์กราฟด้วยอันนี้คือมันมีข่าวออกไปแล้วนะผมก็เราจะต้องวิเคราะห์ย้อนหลังไปนิดนึงนะผมเพื่อหาแนวรับแนวต้านเนาะบริเวณนี้ในตัวของ อี เจ นะผมก็น่าสนใจก่อนหน้านี้เคยมีแนวรับนะฮะแล้วก็มีสัญญาณเกิดขึ้นบริเวณนี้นะฮะถ้าจะเป็นในแท่งเทียนถัดมาก็อาจจะเป็นโซนบริเวณนี้นะฮะถ้าจะตีแนวรับล่าสุดก็จะขอเป็นโซนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับล่าสุดก็คือตัวนี้เนาะจากตัวนี้แท่งนี้ครับผมโซนไส้เทียนของมันเนี่ยครับผมนี่ถ้าเกิดขึ้นนะส่วนของแนวต้านเท่าที่เห็นเนาะโอ้ตรงนี้เกิดจากข่าวเนาะเราจะไม่นับนะครับแนวต้านเราก็จะดูบริเวณบนๆนี้เลยที่แท่งเทียนขึ้นมาแล้วไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนาะเราจะไม่ได้ดูย้อนไกลอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเราจะดูโซนเนี่ยตั้งแต่เนื้อเทียนจนถึงไส้นะครับถ้ามีจุดสีแดงเกิดขึ้นบริเวณนี้ผมจะเทรดครั้งละห้าร้อยบาทแล้วก็เดินเงินไปเรื่อยๆครับเพราะทุนเราค่อนข้างเยอะนะสามารถเดินเงินได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเคครับ อี เจ วิเคราะห์และได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราขอไปวิเคราะห์ตัวอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วรอหาจังหวะเข้าออเดอร์เลยดีกว่าเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่กว่าเจ้าตัวออเดอร์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับสัญญาณผิดน้อยแต่ก็มาน้อยเหมือนกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเห็นสัญญาณนี้มาแล้วผมว่าจะผมจะกดเข้า buy บริเวณนี้นะครับกดเข้าปุ๊บ โอเคได้ราคาดีอยู่ครับเหตุผลที่เข้าคือมันเกิดสัญลักษณ์เห็นไหมสีเขียวนะครับบริเวณแนวรับก่อนหน้านะจริงๆต้องกดตั้งแต่แท่งนี้นะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแท่งทบของเราเรามาไม่ทันแท่งนี้ก็เลยได้เข้าแท่งทบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทบเงินนะโชคดีถือว่าได้ทบนะฮะณตอนนี้ อีก หนึ่งพัน บาทไปครับเกิดขึ้นบริเวณแนวรับพอดีนะผมก็เลยทบเงินเข้าไปเอ้ยกลับขึ้นมาชนะหรือเปล่าเนี่ยห้าสี่เตรียมไว้ก่อนนะทุกคนสองยังไงวิสุดท้ายโอ้ย win win ครับผมไม้แรกนะใช้ได้นะถือว่าโอเคอยู่นะต้องบอกว่าผมได้ราคาได้เปรียบด้วยแต่ถ้าได้ราคาเปิดเนี่ยอาจจะแพ้ครับผมถือว่า win ครับชนะก็คือชนะนะฮะเมื่อกี้กำลังวิเคราะห์จากหลายๆกราฟอยู่นะเพราะว่า มันหลังข่าวเนาะเทรนมันจะไหลครับผมผมก็เลยยังหาจังหวะวิเคราะห์อะไรเนี้ยยังไม่ได้เพราะมันเกิดหลังขึ้นหลังข่าวนะครับไดเรกเราจะเทรดพร้อมข่าวเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะก็อาจจะต้องรอกราฟมันไหลไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้ากันอีกทีหนึ่งอันนี้คือออเดอร์แรกที่เราทำให้ดูนะครับที่จะเห็นเห็นเนี่ยมีอยู่สามตัวนี่ตรงนี้เข้าอีกได้หนึ่งออเดอร์นะฮะเดี๋ยวเข้าต่อเลยนะในฝั่งขา buy เนาะเดี๋ยวรอจบแท่งนี้นะสีเขียวเกิดขึ้นมาแล้วครับกดเข้าครับ โอเคได้ราคาดีอยู่ครับไม่แย่ไม่แย่อ่ะรอรุ้นครับมาพอดีนะหันมาพอดีนะ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับโอเคมันทุบลงมานะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมทบนะฮะตอนนี้ไปครับเตรียมทบครับเป็น หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดการแพ้ครบการเดินเงินของผมสามครั้งเมื่อไหร่ผมก็จะหยุดเทรดทันทีนะครับเราสร้างเงื่อนไขสร้างระบบของเรานะทุกคนแล้วก็เทรดตามวินัยของเราจะได้ไม่ต้องขาดทุนเยอะนะฮะถ้าแพ้ก็ต้องยอมอย่าไปฝืนนะฮะโอเคห้าน่าจะต้องทบนะรอบนี้สอง หนึ่งครับกดไปปึ๊บโอ้โหได้ราคากดเข้าไวไปนิดนึงนะได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่กราฟไหลลงหรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะไหลลงนะรอบนี้โอเคไม้ที่สองของเรานะถ้าแพ้ก็ต้องเดินเงินไปไม้ที่สามนะครับขอไปดูก่อนหน้านี้นะฮะจริงๆถ้าพูดถึงเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขเราทุกอย่างนะมันไม่น่าจะแพ้นะโอเครอบนี้ผมจะเดินเงินไม้ที่สามผมจะเป็น สองพันห้าร้อย บาทนะครับจะไม่ใช่ สองพัน เนาะรอลุ้นกันครับผมอีกประมาณสักสิบวินะผมสุดท้ายแท่งเทียนแบบปริมปริมอีกแล้วนะปริมปริมสี่ สามผมจะกดตอนวิสุดท้ายครับหนึ่งปึ๊บกดเข้าครับ โอ้ได้ราคาไม่ดีเลยครับไม่ใช่ราคาเปิดด้วยไปได้ราคาบนๆเลยครับ
แย่แล้วครับทุกคน
แต่ <laughs> ถ้ามันปิดจบข้างล่างก็ต้องยอมครับผมถ้ามันแพ้นะอุ้ยกลับขึ้นมาสวยงามเลยอ่ะกลับขึ้นไปบนนี้เลยได้ไหมได้ไหมจ๊ะโอ้โหแรงซื้อไม่พอนะโอเคทุกคนนับถอยหลังกันรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับโอ้โหรอบนี้น่าจะโดนนะทุกคนห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับทุกคนแพ้ไปครับผมรอบนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะไม่เป็นไรเลยนะมันอยู่ในเงื่อนไขของเราอยู่แล้วนะครับแพ้ก็คือต้องยอมแพ้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะหาจุดเข้าให้ดูอีกทีหนึ่งตรง อี ยู อาร์ เนี่ยแสดงว่ากราฟลงมาแล้วนะฮะก็หาจังหวะเข้าใหม่ไม่ได้แล้วก็ต้องมารอดูอีกทีนึงครับว่าบริเวณนี้มันยังเป็นแนวรับได้อยู่อีกหรือเปล่านะฮะโซนนี้มีสัญญาณเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะเขียวๆเมื่อกี้นี้แต่ต้องบอกว่าครบสามครั้งแล้วจริงๆควรจะเลิกเทรดนะแต่อันนี้ผมถ่ายคลิปเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้ทุกคนดูนะต้องบอกแบบนี้นะครับผมจะเริ่มเดินเงินใหม่นะจากห้าร้อยนะเหมือนว่าไปเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วกันเหมือนว่าเป็นอีกพอร์ตหนึ่งของผมนะเพราะได้รับโบนัสมาตั้ง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถือว่ายังอยู่ในตลาดได้อีกนะฮะเดี๋ยวรอกดพร้อมๆกันครับกดเลย มาเข้าออเดอร์มาเป็นที่เรียบร้อยครับตามเงื่อนไขเป๊ะๆเลยนะฮะนับถอยหลังทุกคนอีกเก้าวิทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมทบไว้ก่อนนะเพราะมันอาจจะกลับตัวลงมาก็ได้นะครับสี่ สามอุ้ยสอง หนึ่งยังไงชนะไหมโอ้ชนะครับทุกคน ชนะแบบปริ่มมากเลยนะฮะถือว่ากำไรครับถือว่าใช้ได้อยู่นะตัวอื่นไม่มีสัญญาณมาเลยนะทุกคนสามตัวที่ผมเปิดไว้เพราะว่าตัวอื่นนะมันมีข่าวอยู่นะก็เลยแบบไม่สามารถดูได้นะครับบางตัวอย่างอันนี้ก็เทรดเป็นแบบห้านาทีนะมันไม่ใช่หนึ่งนาทีอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเทรดใน time frame หนึ่งนาทีนะครับรอดูตัวอื่นครับ ตรงนี้ผมเริ่มเห็นแนวแล้วบริเวณนี้นะฮะมีแนวต้านเกิดขึ้น ถ้าเกิดสัญญาณมาบริเวณนี้ก็พอเข้าได้แล้ว มันจะใช้ได้สำหรับโซน sideway นิดนึงนะฮะแถวนี้ก็เป็นแนวได้เหมือนกันโอเครอดูครับถ้ามี buy เกิดขึ้นมาก็น่าจะได้เข้าอยู่ ตรงนี้โอ้โหพุ่งขึ้นไปสวยงามเลยนะโอเค ตรงนี้ถือว่าไปเจอแนวบนนี้ครับแนวตรงนี้ได้ทำการเบรกออกไปแล้วทวนออเดอร์นี่ตรงนี้ที่เราเข้านะครับเรามาดูแนวย้อนหลังกันนี่แนวย้อนหลังมันมีแรงซื้ออยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมลงมาแล้วมีการซื้อกลับขึ้นไปเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึงเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มีการย้อนกลับขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับเห็นไหมถือว่าเป็นแนวรับที่ใช้งานได้นะอาจจะมีแบบถึงปุ๊บแล้วกดสามารถ buy ขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรในแท่งเทียนถัดไปได้เลยนั่นเองนะครับพยายามหาแนวรับแนวต้านที่มีแรงซื้อแรงขายให้เจอนะฮะอย่างบริเวณนี้ขึ้นมาวันนี้แตะลงมาถึงข้างล่างนี้แล้วตีเป็นกรอบ sideway แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีเกิดขึ้นนะถ้ามันมีสีแดงเกิดขึ้นผมกดลงเลยนะฮะผมจะตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมตอนนี้เอ้ยเอ้มีแวบๆออกมานะ จี บี พี เจ พี วาย นะฮะขอดูแนวก่อนนะฮะโหแนวก่อนหน้าถ้าตีจากข่าวล่าสุดผมให้เป็นแนวไส้ตรงนี้เลยนะเราจะไม่ดูย้อนไกลมากนะฮะโอเคเพราะว่าไส้แบบนี้ขึ้นมาแล้วมีการทุบลงเนาะอย่างค่อนข้างรุนแรงมีแรงขายเยอะนั่นเองแต่ต้องดูนะเกิดสัญลักษณ์จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราดูจบแท่งนี้ว่ามีไหมสัญลักษณ์สีแดงอ่ะไม่มีนะอ่ะมามาแท่งนี้จะเป็นแท่ง confirm ให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันจบแท่งนี้เรากด sell ลงมาได้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันสาม สองกดครับโอเคเราได้ราคาเปิดอยู่นะทุกคนราคาเปิดแท่งเลยไม่แย่นะครับว้าวว้าวว้าวชนะไหมหูลงมาแล้วเดี๋ยวรอดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าจะชนะหรือขาดทุนนะรอบนี้สามครับสอง หนึ่งครับ win สวยงามครับเป็นไงทุกคนใช้งานได้นะสำหรับเจ้า Indicator ตัวนี้โอเคผมทดลองให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการใช้งานเนาะทุกคนน่าจะพอลองกลับไปใช้งานดูได้แล้วหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องแนวรับแนวต้านเนี่ยจริงๆมันมีคลิปวิดีโอหลายคลิปวิดีโอที่เขาสอนไว้นะลองไปดูกันได้นะทุกคนบอกเลยว่าใช้งานควบคู่กับแนวรับแนวต้านเนี่ยได้ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ผมมีแพ้ไปนะสามไม้ติดแบบนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าผมเนี่ยใช้โบนัสตัว ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ผมเนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันขาดทุนเยอะอะไรขนาดนั้นยังมีโอกาสตามทุนคืนได้ถือว่าโบนัสเนี่ยมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียด้วยนะอยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะดึงตรงไหนออกมาใช้มากกว่ากันนั่นเองนะครับข้อเสียของมันก็คือถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะ all in แล้วแบบเงินหายไปหมดเลยก็เป็นไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนจัดการเงินทุนสามารถเดินเงินอยู่ในตลาดนี้ได้มากพอเนี่ยถอนเงินโบนัสตัวนี้ออกมาได้เลยก็เป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่า turnover มันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความเสี่ยงที่ทุกคนยอมรับได้ด้วยนะครับเพราะว่าในตลาด BinaryOption เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมกับเจ้าตัวสคริปต์ Simple Reversal ครับ บอกเลยว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่สคริปต์ที่ใช้งานได้ดีที่สุดในโลกนะฮะ เพราะว่าสคริปต์เนี่ยยังไงก็ต้องมีวันแพ้อยู่แล้วครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเลยแบบ real ๆแบบนี้เลยยังไงก็ต้องเจอแบบนี้ครับ อยู่ที่คนต้องใช้ความรู้ในการอยู่รอดในตลาดเนี่ยให้ได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าถามส่วนตัวผมก็บอกว่าสคริปต์ตัวนี้ไม่ได้แย่เลยนะครับ เหมาะกับนักเทรดหลายๆคนเลยนะครับ ช่วยเราเนี่ยตัดสินใจซื้อในบริเวณแนวรับแนวต้านเนี่ยได้มากขึ้นครับ อีกทั้งยังสามารถใช้ได้กับดิจิตอลหรือว่า binary ด้วยครับ เหมาะกับการเข้ามาเทรดแป๊บๆแล้วก็พักออกไปนั่นเอง สไตล์นี้ผมชอบมากๆเลยนะ ไม่ต้องนั่งเทรดนานๆครับ เข้ามาดูแนวรับแนวต้านเสร็จปุ๊บ เจอสัญญาณจุดเข้าเข้าปุ๊บกำไร สองถึงสาม ครั้งออกนั่นเอง ถ้าแพ้ก็ สองถึงสาม ครั้งก็ออกเหมือนกัน พักแค่นั้นเลยครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่มีสคริปต์ตัวไหนชนะ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีโอกาสแพ้อยู่นะครับจัดการเงินทุนกันให้ดีด้วยนะครับการลงทุนในตลาด Binary Option เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีสคริปต์ตัวไหนมาแชร์และมาลองใช้กันอีกหรือว่าจะอัปเดตสคริปต์ยังไงกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผมไปแล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ